การพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของในประเทศไทยนั้นมาถึงแล้วนะครับ สงครามราคา EV จากประเทศจีนนั้นเริ่มที่จะเปิดฉากในงาน Motor Expo นั้นเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ยุคแห่งการเข้าถึงรถยนต์ไฟฟ้าได้มาถึงคนไทยสักที นี่คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดในอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทย เมื่อกำแพงราคาของรถยนต์ไฟฟ้าได้ถูกพังทลายลงสิ้นเชิงอีกครั้งนะครับการแข่งขันในตลาดของรถยนต์ EV พุ่งสูงถึงขีดสุดแล้ว หลังค่ายรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนนะครับ ได้ใช้กลยุทธ์ด้านราคาที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ โดยมีรถยนต์เริ่มต้นในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะจบลงแล้วนะครับ เพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ตัวเลขนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่การลดราคาแล้ว แต่มันคือการปรับมาตรฐานการเข้าถึงที่ส่งผลกระทบต่อทุก segment ในตลาดเลยทีเดียวซึ่งเราจะมาดูกันว่ารถแต่ละคันนั้นมันให้สเปคแล้วก็มิติขนาดตัวรถที่คุ้มค่ากับเม็ดเงินที่คุณจ่ายไปแค่ไหนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียบเรียง แปด รถยนต์ไฟฟ้าที่เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทให้ท่านผู้ชมฟังกันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหานะครับ เรามีทีวียี่ห้อ Xpose มาเสนอ ซึ่งจุดเด่นของตัวนี้นะครับ ราคามันถูกมากจริงๆ สำหรับคนที่เน้นความคุ้มค่าในงบประมาณจำกัด มีฟังก์ชันพื้นฐานหลายอย่างเลยนะครับ เป็นสมาร์ททีวี รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สามารถเล่นแอป YouTube Netflix ได้ด้วย ขนาดกระทัดรัดนะครับ เหมาะสำหรับในห้องนอน ห้องครัว หรือว่าใช้งานเป็นจอเสริม ราคานั้นเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ถ้าเป็น สิบห้า นิ้ว ถ้าเป็น สามสิบสอง นิ้วนั้นเริ่มต้นเพียงแค่ สองพันสามร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าหน้าช่องของเรานั้นได้เลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ แปด คันที่อยู่ในช่วงระหว่างราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ถึงราคาประมาณช่วงราคา สี่แสน นะครับ คันแรกก็คือ Pocco รุ่น DD นะครับ เป็น ห้า ประตู ยกระดับความสะดวกในการใช้งานชีวิตประจำวันนั่นเอง เหมาะสำหรับคนคูลๆนะครับ ที่ใช้งานในเมือง แล้วใช้งานในชีวิตทั่วไปของคนรุ่นใหม่ จะขับเที่ยวขับทำงานหรือขับเล่นๆ ก็มีเสน่ห์ทุกองศา แล้วก็ราคานั้นน่ารักมากๆ ราคาของมันนะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เป็นรูปแบบรถซิตี้คาร์ห้าประตูด้วยกันนะครับ เป็นทรง tall boy นะครับ สูงโปร่ง ระยะทางวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลต่อชาร์จ มาตรฐาน เอ็น ดี ดี ซี นะครับ แบตเตอรี่อยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดห้า กิโลวัตต์ การชาร์จนะครับ รองรับเฉพาะ เอ ซี ไฟบ้านเท่านั้นไม่มี ดี ซี มิติตัวรถนะครับ ความยาว สามพันสามร้อยสิบ ระยะฐานล้ออยู่ที่ สองพัน สองร้อยเจ็ดสิบห้า จุดเด่นก็คือเป็นฐานล้อที่ยาวขึ้น ให้เสถียรภาพแล้วก็ความมั่นใจในการขับขี่ที่เพิ่มขึ้น พร้อมประตูที่ครบ ห้า บานนะครับ ตอบโจทย์การใช้งานครอบครัวขนาดเล็กในเมืองเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นรถที่ราคาเริ่มต้นนั้นไม่ได้แรงเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็คือประจำการอยู่ที่ Motor Expo ถ้าใครสนใจก็ไปติดต่อที่บูธของ Pocco ได้เลยนะครับ
ไม่เบาไม่หนัก แล้วก็เกียร์ก็เหมือนกันนะฮะ
คันต่อมานะครับคันที่สองก็ได้แก่ Wuling Air EV รุ่น
เบรกคลัตช์คันเร่งเนี่ยจะสัมพันธ์กัน มาก
Long Range ดีไซน์ล้ำสมัยผสานความสะดวกสบายด้วยระบบ ดี ซี Fast Charge รถไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดนะครับ เรียบหรูมีสไตล์คู่ใจชีวิตคนเมือง ขับสนุกดีไซน์โดดเด่น แล้วก็มาพร้อมกับราคาที่สุดพิเศษ ราคาของเขานะครับ เริ่มต้นเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นรูปแบบ micro car นะครับ สาม ประตู สี่ ที่นั่งดีไซน์ล้ำยุค ระยะทางการวิ่ง สามร้อย กิโลเมตรต่อชาร์จ มาตรฐาน ซี แอล ที ซี แบตเตอรี่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ การชาร์จรองรับระบบ ดี ซี Fast Charge มิติตัวรถนะครับ ความยาว สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ระยะฐานล้อ สองพันสิบ จุดเด่นก็คือแม้ตัวรถนั้นจะสั้น แต่ว่ามีเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็ว แล้วก็ความพรีเมียมของวัสดุก็ทำให้เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นมากๆเลยในกลุ่มของรถ EV ขนาดเล็กหรือว่า Micro EV นั่นเอง ถ้าใครสนใจต้องไปดูที่บูธวูหลิงในงาน Motor Expo ได้เลยนะครับ กับราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันต่อมานะครับก็ได้แก่รถ Pocco อีกแล้วนะครับ แต่คันนี้รุ่น เอ็ม เอ็ม รุ่น สาม ประตู เป็น Entry Ticket นะครับ จุดเริ่มต้นที่ถูกที่สุดในการเป็นเจ้าของ EV ในงาน Motor Expo ครั้งนี้เลยก็ว่าได้ ราคานะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คุณก็จะได้เป็นเจ้าของรถ Pocco MM คันนี้ได้เลยนะครับ สมัยก่อนรถรุ่นนี้เนี่ย สามแสน กว่าบาทนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าถูกลงมามาก รูปแบบเป็นรถไมโครคาร์ สาม ประตูขนาดจิ๋ว ระยะทางการวิ่ง หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อชาร์จนะครับ มาตรฐาน เอ็น ดี ดี ซี แบตเตอรี่ เก้าจุดสอง กิโลวัตต์ การชาร์จนะครับ รองรับเฉพาะ เอ ซี ไฟบ้านเท่านั้นไม่มี ดี ซี มิติตัวรถนะครับ ความยาว สามพันยี่สิบห้า ระยะฐานล้อ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จุดเด่นนะครับ เป็นรถที่ไว้กันแดดกันฝนได้ ในราคาที่ไม่มีคู่แข่งรายไหนนั้นเทียบได้เลย สำหรับรับส่งลูกไปโรงเรียนอย่างแท้จริง มิติรถนั้นสั้นที่สุดเหมาะสำหรับการซอกแซกในเขตเมืองนะครับ หาที่จอดรถก็ค่อนข้างง่าย ถ้าใครสนใจก็ไปดูที่บูธของ Pocco ได้เลยนะครับ มีทั้งรุ่น เอ็ม เอ็ม แล้วก็รุ่น ดี ดี ที่เรานั้นเล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปแล้วนะครับ คันต่อมาเป็นแบรนด์วูหลิงอีกแล้วนะครับ รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น Binguo รุ่น Light สเปคครบครันในราคาที่โคตรคุ้มนั่นเอง เป็นรถไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดเรียบหรูมีสไตล์คู่ใจชีวิตคนเมือง ขับสนุกดีไซน์ก็โดดเด่นนะครับ แล้วก็มาราคาที่สุดช็อก ราคานั้นเริ่มต้นเพียงแค่ สามแส สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นรูปแบบแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ ดีไซน์โค้งมนแนวเรโทรนะครับ ระยะทางการวิ่ง สามร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรต่อชาร์จมาตรฐาน ซี แอล ที ซี แบตเตอรี่นั้น สามสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์ การชาร์จนะครับ รองรับการชาร์จ ดี ซี Fast Charge สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบห้า นาที มิติตัวรถนะครับ ความยาว สามพันเก้าร้อยห้าสิบ ระยะฐานล้อ สองพันห้าร้อยหกสิบ จุดเด่นก็คือขนาดตัวรถแล้วก็ฐานล้อที่ให้พื้นที่ใช้สอยได้ดีเท่ากับรถขนาดทั่วไปนะครับ แล้วก็มีระบบชาร์จเร็วที่เป็นจุดแข็งที่ทำให้ใช้งานได้หลากหลายมากขึ้น แล้วก็ดีไซน์ตัวรถก็สุดน่ารักเลยทีเดียวสำหรับ Wuling Binguo รุ่นไลท์นะครับ กับราคาแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันต่อมานะครับ คันที่ ห้า ก็ได้แก่ Geely EX2 รุ่น Pro นะครับ ที่จะพูดถึงไม่ได้เลย รถยนต์ไฟฟ้าที่ตอบโจทย์คนเมืองยุคใหม่โดดเด่นด้วยดีไซน์เรียบง่ายจริงๆนะครับ แล้วก็สวยงาม ราคานั้นก็เข้าถึงง่ายในงาน Motor Expo ครั้งนี้ด้วย จึงกลายเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าเลยนะครับ แล้วก็ยอดจองนั้นก็ถล่มทลาย สมรรถนะก็เหนือชั้นในราคาที่ท้าทาย ด้านหน้านะครับเป็นช่วงล่าง MacPherson Strut ส่วนด้านหลังนั้นเป็น Multi-Link นะครับ เป็นหนึ่งเดียวในหลายๆคันที่ใช้ระบบช่วงล่างแบบนี้นะครับ ทำให้ช่วงล่างนั้นนุ่มนวลกว่ารุ่นอื่นเลยทีเดียวที่ใช้ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam ด้วยกัน ราคานะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นรถมินิ เอส ยู วี Crossover นะครับ ระยะทางการวิ่ง สามร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชาร์จ มาตรฐาน เอ็น ดี ดี ซี นะครับ ขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้า การชาร์จนะครับ รองรับ ดี ซี Fast Charge มิติตัวรถนะครับ ความยาว สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ระยะฐานล้อกว้างถึง สองพันหกร้อยห้าสิบ เลยนะครับ จุดเด่นของมันก็คือฐานล้อที่ยาวมากๆ เทียบเท่ากับรถ C segment เลยนะครับ เมื่อรวมกับกำลังมอเตอร์ที่สูงดีไซน์ก็โดดเด่น ก็เลยทำให้คันนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ให้สมรรถนะ และก็มีความมั่นคงในการขับขี่ที่ดีที่สุดสำหรับงบไม่เกิน สี่แสน เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครสนใจเจาะลึกรายละเอียดต้องเข้าไปดูที่คลิปวิดีโอ สิบ เรื่องที่ต้องรู้เกี่ยวกับ Geely EX2 ที่เรานั้นได้ทำไปแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราให้เป็นหนึ่งในแปดคันที่คุ้มค่ามากๆเลยในงาน Motor Expo ในครั้งนี้นะครับ คันที่ หก นะครับ ก็ได้แก่ BYD รุ่น Dolphin ในรุ่น Standard Range นะครับ เป็นยักษ์ใหญ่ที่ปรับราคาแล้วก็สร้างผลกระทบครั้งสำคัญเลยทีเดียว เป็นตัวจุดชนวนสงครามราคาครั้งนี้ด้วยนะครับ ราคาของเขา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม่แน่ใจว่ายังเหลืออยู่หรือไม่ ต้องไปสอบถามหน้าบูธเองนะครับ แต่ว่าตรงนี้เป็นราคาที่เขาจัดโปรโมชั่นใน Motor Expo รูปแบบนะครับเป็น B Segment Hatchback มาตรฐานสากล ระยะทางการวิ่งนะครับ สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร เอ็น อี ดี ซี นะครับ เทคโนโลยี e-Platform สามจุดศูนย์ แล้วก็ Blade Battery มิติตัวรถนะครับ ความยาว สี่พัน สองร้อยเก้าสิบ ฐานล้อนั้นกว้างกว่า Geely EX ทู เล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย จุดเด่นก็คือเป็นรถที่ได้มาตรฐานระดับโลกเลยนะครับ พร้อมเทคโนโลยีแบตเตอรี่ที่น่าเชื่อถือในราคาที่สร้างแรงสั่นสะเทือนเป็นอย่างมากเลยนะครับ ฐานล้อก็ยาวเป็นพิเศษช่วยเพิ่มความกว้างขวางแล้วก็สบายในห้องโดยสารได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับ Headroom Legroom ก็เหลือๆสบายๆเลย ถ้าใครสนใจต้องรีบไปดูที่บูธ BYD นะครับ ว่ารุ่น Dolphin Standard Range นั้นยังเหลืออยู่หรือไม่ มี BYD Dolphin จะไม่พูดรุ่นนี้เลยไม่ได้นะครับ ก็คือ GAC Aion UT รุ่น สี่ร้อยยี่สิบ Standard นะครับ มิติใหม่แห่งพื้นที่ใช้สอยแล้วก็ระยะทางการวิ่งที่คุ้มค่า ราคานะครับ สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เป็นรูปแบบ Compact Hatchback ดีไซน์สุดเฉียบนะครับ ระยะทางการวิ่ง สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชาร์จนะครับ การชาร์จรองรับ ดี ซี Fast Charge มิติตัวรถนั้น สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ระยะฐานล้อกว้างกว่า Dolphin เล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุดเด่นก็คือระยะฐานล้อที่ยาวที่สุดในกลุ่มเลยทีเดียว ทำให้มีพื้นที่ภายในห้องโดยสาร Headroom Legroom ที่โดดเด่นเหนือคู่แข่ง ตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการความสะดวกสบายสูงสุดในราคาที่เริ่มต้นเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเห็นหลายๆคอมเมนต์ในช่องของเรานะครับ บอกว่ารุ่นนี้เนี่ยปิดรับจองแล้วนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังเหลือของอยู่หรือไม่ ถ้าใครสนใจต้องรีบไปดูเลยนะครับสำหรับบูธ GAC นะครับ โดยเฉพาะรุ่น Aion UT สี่ร้อยยี่สิบ Standard นะครับ คันที่ แปด คันสุดท้ายในวันนี้นะครับ เราให้กับ MG รุ่น EP Plus รถแวกอนที่เน้นการใช้งานเป็นหลักนั่นเอง ราคานะครับเราไปสอบถามมาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เป็นรูปแบบ Station Wagon นะครับ แล้วก็ระยะทางการวิ่งประมาณ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี ขุมพลังนะครับ มอเตอร์ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าการชาร์จ รองรับ ดี ซี Fast Charge มิติตัวรถนะครับ ความยาว สี่พันห้าร้อยสี่สิบสี่ ฐานล้อ สองพันหกร้อยหกสิบห้า จุดเด่นก็คือเป็นรถที่ยาวที่สุดใน list ของเราในวันนี้ ทำให้มีพื้นที่การเก็บสัมภาระด้านหลังที่มหาศาล ตอบโจทย์การขนย้ายแล้วก็การใช้งานที่ต้องการความอเนกประสงค์สูงสุดด้วยนะครับ แล้วช่วงนี้เนี่ย MG บอกว่ามีประกันชั้นหนึ่งที่ฟรี พร้อมพรบนาน หนึ่ง ปีนะครับ รับประกันแบตเตอรี่รุ่นนี้ให้ถึง แปด ปีหรือว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลด้วยแล้วนะครับ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งนั้นถึงก่อนรับประกันคุณภาพตัวรถอีก สี่ ปี หรือว่า หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลอีกด้วยนะครับ เรียกว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียว ถ้าใครสนใจต้องรีบไปดูที่บูธ MG ได้เลยนะครับ กับ MG EP Plus ราคาเพียงแค่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ บทสรุปแล้วนะครับ นิยามใหม่ของความคุ้มค่าที่เรานั้นมาเล่าให้ฟังในวันนี้ ในสภาวะเศรษฐกิจที่เต็มไปด้วยความท้าทายในครั้งนี้ อำนาจการตัดสินใจมันไม่ได้อยู่ที่ความหรูหรา แต่อยู่ที่ความคุ้มค่าของเม็ดเงินแล้วนะครับ การแข่งขันที่รุนแรงของตลาด EV ได้กำหนดมาตรฐานใหม่ขึ้นมาแล้ว โดยเปลี่ยนจากการแข่งขันด้านเทคโนโลยีขั้นสูงสุด มาเป็นการแข่งขันในด้านการเข้าถึงราคาอย่างเป็นรูปธรรม ในยุคนี้นะครับผู้บริโภคเขาฉลาดแล้ว เขาไม่ได้มองหารถที่แพงที่สุด แต่เลือกสิ่งที่มอบสมรรถนะที่ต้องการนะครับ ขนาดตัวรถที่เหมาะสม แล้วก็ระยะทางการวิ่งที่เพียงพอ ในราคาที่สมเหตุสมผลที่สุดนั่นเอง นั่นคือเหตุผลนะครับว่าทำไมรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนนั้นเริ่มต้นแค่แสนเก้าเท่านั้นในยุคนี้ จึงเป็นปัจจัยที่ขับเคลื่อนที่สำคัญจริงๆนะครับ ที่เป็นเครื่องมือที่บ่งบอกการเข้าถึงรถยนต์ไฟฟ้าที่สำคัญที่สุดของยุคนี้แล้วนะครับ แล้วไม่แน่จริงๆว่าไอ้งาน Motor Expo ในรอบนี้เนี่ยที่ได้ยอดจองเยอะๆ เพราะว่ารถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนนั้นมันทำให้การเข้าถึงรถยนต์ในประเทศไทยนั้นมันง่ายขึ้น จนคนนั้นซื้อมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เราฝากเรื่องราวไว้ประมาณนี้ ใครชอบบทความแนวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ